นี่เซตเซตเซต ดูดิดูดิแรงวะล่ะดูดิเห็นไหมตัวเล็กของนี่ยังแรงอยู่กี่ทีเฮ้ยดูดิแต่มันก็ช้าเปล่าวะ มันก็เล่นไม่ได้เปล่า <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Test Server กัน ครั้งนี้ครับผมเราจะมาลองหุ่นใหม่ที่ใช้กับอาวุธที่โดน nerf หุ่นที่โดน nerf ใช้กับอาวุธใหม่ แล้วก็หุ่นที่โดน nerf ใช้กับอาวุธที่โดน nerf อะไรวะ โคตรซับซ้อนงงและซ่อนเงื่อน นี่เลยครับผมเนเธอร์ครับอัปเดตหน้ามันจะโดน nerf ลงไปแล้วก็อาวุธจรวดสนิมก็โดน nerf เช่นเดียวกัน มาครับผมโดน nerf ในอัปเดตหน้า แต่ว่าใช้ Ultimate Pulsar ที่จะมาในอัปเดตหน้า แรงๆ reload เร็ว โอฟิออนครับผมใช้ปืนเยลเจเลเซอร์ที่จะโดน nerf ในอัปเดตหน้าเช่นเดียวกัน เอลิสครับผมโหดโหด Ultimate เอลิสใช้กับปืนจอที่โดน nerf จนเน่าในอัปเดตหน้า <laughs> และตัวสุดท้ายครับผมแองเกอร์ก็โดน nerf อีกเช่นเดียวกันครับผมใช้กับจรวดอันใหม่ครับผม คิสโพสกับเชสตุสครับผมมาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะหุ่นโดน nerf แต่ว่าปืนไม่ใหม่โอเคครับเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่าหุ่นที่โดน nerf แต่ว่าอาวุธใหม่ใช้กับหุ่นที่โดน nerf เอ๊ะมันแรงกันเนี่ยไปยังไงกันเลยว้าว โอฟิออนครับ น้องแนงน้องแนง มาปืนจะโดน nerf เราก็ต้องลอง ไอ้นู่นตัวนี้ครับเฮ้ย ยังจวดอ่ะมันยังจวดอ่ะว้าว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  โอเคครับ หลบหลบหลบโอ้โห เกือบไป ลงมายังลงยังลงแล้วก็โดนครับเรียบร้อยไปครับผม เนี่ยเลเซอร์ใช้ได้เฮ้ย ไม่ได้ขี้เรเลย แต่ว่าต้องระวังไอ้เนี่ยไอ้ Crisis เนี่ยฮะ ไอ้ตัวนี้ครับผม โอ้โหจวดครับ ไอ้ตัวนี้ครับ ยังไม่ยอมยัง เฮ้ยมันแอบไปก่อนนะแอบเหรอ โอเคเราต้องแอบก่อนครับผม เซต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  ไม่ได้เดี๋ยวก่อน ว้าวว้าวว้าวเซราฟครับ มาเด้อาจจะรัวไปกิน โอ้โหเรียบร้อยไปไอเน่มา เศษไหมแหมมันหลบได้ว่ะเฮ้ยหุยหุยหุย ลิงครับเราแอบมาก่อนเราไม่เห็นแล้วหรอกอ้าวเห็นแล้ว โว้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 ยานแม่ลงไปครับเรียบร้อยไหนวะหายไปไหนวะลิงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่บินแล้วครับ โอเครัวรัวเข้าไป รัวรัวเข้าไป Nether ครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเราซ่าเกินไปแล้วเราซ่าเกินไปแล้ว อยู่ร้อนช้าร้อนเร็วร้อนร้อนเร็วเร็วเร็ว cooldown ช้า แต่ว่าเฮ้ยหมดแล้วก็โดนดีหมดแล้วก็โดนดี เฮ้ยโอฟิออนรู้สึกว่าจะ cooldown skill เร็วขึ้นป่ะเนี่ยบินได้อีกแล้วเนี่ย ว้าวมาเดี๋ยวก่อนครับเราอย่ายิงโล่มันเหมือนเอลิสแหละ ลงแล้วก็ลงมา ลงยังลงยังมาลงแล้วก็โดน เสร็จไปครับผมเฮ้ย มันไม่ใช่เร โดน nerf แล้วก็ยังใช้ได้เหอะ ว่าอิโมกิลงมาครับ ลงข้างหลังว่ะเฮ้ยงูงูงูโดนล็อกเลย ว้าว บินก่อนครับ ลงนี้ก็เสร็จดิ สวยดิ โอ้โห ดูดิบอบบางบนพื้นว้าวติดโอ้โหมาแล้ว stand เพียบเลยนะเธอ เสร็จครับเสร็จนะเสร็จโอ้โหเสร็จเพื่อนเราครับ โดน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 แล้วโดนแล้ว อ่ะเครงั้นเรานี่เลยครับผม เราไปนี่ Nether ครับ ลองครอสิ โอ้ยโดนโหโดนล็อกทันที โดนล็อกทันที วายวายเดี๋ยวไหนเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ เออ อันนี้มันเร็วกว่า test ที่แล้วครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเร็วเหมือนเดิมไง อันนี้เหมือน 0.5 ว่ะ เหมือน 0.5 แต่ก่อนมัน 0.8 test ที่แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้คิวใครหรอกนะ เน่เขาอยู่นี่จ้าเอ เรียบร้อยไปแต่ก็ไม่ได้คิวนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับผมหู reload ช้ามากกว่าจะเคลียร์ reload ได้อ่ะ โอ้ยกว่าจะเสร็จกว่าจะ reload ได้โคตรนาน โอเคครับผมเฮ้ยหลบก่อนครับ ว้าวนี่ครับผมลิงก์แล้ว stand โดนกี่ทีเฮ้ยดูดิแต่มันก็ช้าเปล่าวะ มันก็เล่นไม่ได้เปล่า <laughs> เฮ้ยโอ้ยหายตัวด้วย เป็นนี่ครับผมไครซิสครับ สวยแล้ว เฮ้ยลิงครับ ว้าว คือแล้วแบบเฮ้ยมันไม่สามารถเคลียร์โล่ได้แล้วอะลวงครับผม ว้าวมาเราเอา Angler ครับผมมาลองปืนใหม่กัน โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยนู่นครับนู่นครับเอาไม่ถึงอีกเอามาโอ้ ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ ว้าว ติดอีกโถ หลบก่อนครับผม สอง โอ้โหโล่ไม่เข้าเลยว่ะ โอเคครับผมตอนจนมุมครับ reload อีกโถสองหนึ่งชีวิตชีวิตชีวิตแองเกอร์ก็ได้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลิงครับ โว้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 เสร็จเลยแหมใครสิทธิ์มันจ้องอยู่ มันจ้องอยู่ อ๋อนี่เอริสครับ หุยหุยไททันไททัน ว้าวว้าวว้าวไอ้นี่ป่ะใครสิทธิ์ป่ะไอ้นี่ใครสิทธิ์ป่ะ โอเคใช่ครับ โอ้ย มันจะวัดเหรอจะวัดเหรอ โอ้ เฮ้ยเจ้าเอ๋ โว้ยอะไรกันวะเนี่ย น่าโดนไคสิตนี่ไง โอ้กว่าจะได้ต้องยิงไคสิตใกล้ตายโถชีวิตนะโคตรน่าสงสารเลยปืน3 2 1มาครับ ลิงลิงลิง อ้าว โอ้โห เนี่ยแล้วแทนที่จะใส่ตัวแดงตอนนี้ดันไปใส่ตอนนู้น ไงล่วงไปเลยเป็นไงล่ะ เสร็จนะเสร็จนะ ก่อนครับผมเอาโล่มาก่อนไว้ก่อน เน่เน่เน่ เฮ้ย reflect อีกแล้วเหรอ โอเคนั่นไงแหมจ้องกันใหญ่เลย ไอ้นี่ครับ โยนเข้าตรงกลางไปก่อนเอาตีโถ ชีวิตก็น่าสงสารเลย เฮ้ยแนนเหรอโอ้ย จัดไปครับ คือแนนมา โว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 ไม่น่ารอดนะแนนนะ โอ้โหนี่จะพุ่ง <laughs> เทอร์โบเชฟ โอ้ย เอาเสากลางครับ เฮ้ยมาครับ แต่ได้มันกดกลับคืนไม่ได้นะ ถ้ากดกลับคืนได้นี่เจ๋งเลยนะไอ้เจ้ามาเนี่ย เรียกคืนไม่ได้ครับ โอเค reload 3 2เร็วมาก4 วินาทีเจ๋งๆอ่ะ ยานแม่ลงไปครับ ล่วงไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เมนเดอร์ครับ โยนไปครับผมเข้าหลังกองนั่นแหละ ว้าว เนี่ยไงมันโหลดเร็วมันโหลดเร็วใช้ได้เลย เสร็จไปครับ เนี่ยดูดิยังยิงอยู่เลยอ่ะยังยิงอยู่เลยอ่ะ เนเธอร์ครับ เนเธอร์ถ้าโดนล็อกได้ก็จบนะ วายมาครับ เรียบร้อยไปครับ ไอ้นี่ครับ โยนไปครับผม โอ้ยล็อกได้แล้วครับผมเซโดนมาจ่อหัวดูดิ ว้าวโดนไอ้ตัวเล็กอ่ะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ยันแม่ครับ เสร็จครับ โอเคตอนนี้คืออยู่ต้อนอยู่แต่บ้านเลยนะ ว้าวเฮ้ยกระสุนของมามันก็รัวนะมันก็ไม่ได้ไม่รัวนะโดน nerf มันไม่เยอะนะ จะรอนตัวอะไรเอ่ยปึ๊บไปครับผมจี้ปะ ลิงครับ skill ไม่แรงเท่าที่ควรเอาจริงนะโอฟิออนเนี่ยเฮ้ยแมงป่องครับ เฮ้ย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  ว้าวว้าวหายตัวครับ โดนล็อกอีก เอานี่อิมูกิอยู่นี่โอ้โห ยังเถื่อนยังเถื่อน บินแล้วครับผม มา อิมูกิบินแล้วก็เพจก่อนครับ เราอยู่ข้างล่างเขาดิอุ้ยอุ้ยโดนล็อกโอ้โห ว้าวเรียบร้อยไปเพื่อนเราสอย เสร็จไหมครับ มา ไปนู่นครับ ชึบชึบมาออกมา ว้าวว้าว วายโอ้ข้างหลังโถโถโถ เอาตัวเล็กไปกินก่อนปะ เสร็จดีแหมไข่สีบางๆแค่นี้นะ โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแรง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  ว้าวว้าวหลบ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 หิวหิวหิว ว้าวบลายเลย โอ้วาย เฮ้ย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 ยันแม่ไหมครับ นี่เซตเซตเซต ดูดิดูดิแรงวะล่ะดูดิเห็นไหมตัวเล็กของนี่ยังแรงอยู่ สบายสบายครับผมมายังเล่นได้ เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องเอายังไงเดี๋ยวเนี่ย ล้อเรียบร้อยอุ้ยเมตรโอ้โหอยู่ใกล้เชียร์ แองเกอร์ครับ โอ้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 อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วโยนไปใส่หน้าเลยครับผม โอ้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  เฮ้ยลิงครับ เมตรเมตรเมตรลงแล้วลงลงนี่ลงเออ โอ้ยเกือบไม่รอด แล้วเมตรสองตัว ไม่ได้แอมพี่หรอกครับผมแหมมันขึ้นลงสลับกันเลยวิหุย โยนไปครับไม่ทันแล้ว เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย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  3 2โอ้โหโอ้โหเสร็จเรียบร้อยไปครับ ดูดิเลือดแค่นี้ยังยิงไม่ตายอ่ะโอ้โห ไอ้งู ว้าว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 ไปแล้วครับผม โอ้ยเอาเสาเสร็จแล้วหายตัวแล้วไปแล้ว แน่แน่ อาจารย์เอ๋ โอ้โห นี่คือปืนมันก็แบบเบานะมันไม่ได้แรงเลยนะไอ้ปืนใหม่เนี่ย ยิงไม่ค่อยจะเข้าเลยอ่ะ มันจะ work จริงเหรอวะ หรือว่าเพราะเรายิงไททันวะมันเลยดูแบบมันดูเลยดูไม่ค่อยเข้าเราหาตัวเล็กๆยิงนี่นี่นี่ไอ้นี่ครับ กันแม่ลงไปครับ Why ดาเอดาเอ เฮ้ยเร็วดิเร็วดิโอ้โหตัวแดงอ้าว คือใส่ตัวแดงแต่ก็ยิงเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> นี่โดนไปดิ อ้าวไม่โดนด้วย อยู่ก่อนครับผม ยันแม่ลงไปครับ3 2 1มา วัดกันอย่างนี้แหละ เอ้ยเพื่อนเราอีกแล้วเพื่อนเราอีกแล้ว กลับมาลงจอดแล้วครับผมโอ้โหเฮ้ยแม้ว่าไอ้ปืนจอกับปืนครอผู้ทารอนครับผมจรวดสนิมพวกนี้มันจะยิงรัวขึ้นเมื่อจาก test ที่แล้วใช่ไหม test ที่แล้วรู้สึกว่ามันจะเป็น 0.8 ต่อนัด นัดต่อวินาทีตอนนี้กลายเป็นประมาณ 0.5 ต่อวินาทีครับผมถึงยิงนัดหนึ่งซึ่งโดยพื้นฐานเลยอ่ะตอนนี้ปัจจุบันของเราอยู่ที่ 0.3 ครับผมคือยิงรัวๆมากๆเลยโอ้โห นึกว่าจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่น่ารอด <laughs> โอ้โหไอตอนโหดก็โหดเลยพอตอนโดน nerf ก็ nerf ซะหนักเลยแหม แต่ว่าเฮ้ยเลเซอร์ยังได้เอาเรื่อง ใช้ได้ใช้ได้ครับผม เราไม่ต้องกดค้างนานใช่ไหมเพราะว่าหมายว่าแม้ว่ามันจะร้อนเร็วขึ้นนิดนึง cooldown ช้าลงนิดนึงแต่ว่ายังเล่นได้ครับผมความแรงมันเท่าเดิมไงโอ้ยอันนี้ไม่เสียใจนะผมเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตผมว่ามันน่าจะโดน nerf ตามมา <laughs> แต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น และปืนใหม่ครับ damage ผมว่ามันยังไม่สะใจว่ะ damage มันยังไม่ได้อ่ะคือแบบจริงๆมันผมรู้ว่ามันหวังเอฟเฟกต์จาก bomb ครับผมซึ่งจะทำให้เป็นระเบิดก้อนใหญ่แต่ว่าเฮ้ย damage จากตัวกระสุนเองมันก็ต้องมีมากกว่านี้ดีมันนึกถึงไอ้จรวดไฟ Incinerator พวก Scout นะใช่ไหม damage มันก็ไม่เยอะ เอ้ยน่าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแรงขึ้นอีกกว่านี้นิดนึงอ่ะแต่สำหรับเจ้ามาครับผม อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเล่นไม่ได้นะอัปเดตต่อไปที่จะโดน nerf ครับโหเล่นได้แน่นอนไอตัวบนหัวมันโหรัวๆขนาดนี้ ว้าวสบายครับผม แล้วยิ่งใช้กับอาวุธใหม่ๆด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ใช่ Ultimate Pulsar คืออาวุธพวกเลเซอร์ก็ได้ไงไอพวก ELJ เมื่อกี้ไอเนี่ยอย่างปืนเนี้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มีแต่อันนี้แหละครับผมในพวกจรวดสนิมนี่แหละที่มันจะ nerf เน่าจริงๆในอัปเดตหน้าครับผมโอเคอย่างงั้นเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่า ไอ้จรวดสนิมเนี่ยเพื่อนๆว่ามันเน่าไปไหมหรือว่าโอเคแล้วพอใจแล้วแค่นี้พอเราโดนมาหนักแล้วขอให้มัน nerf แบบนี้ดีแล้ว <laughs> มาคุยกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย